สร้างพระวิหารเสร็จ นับแต่อาธาเซอร์ซีสทรงสั่งให้หยุดสร้างพระวิหาร ประชาชนก็หันมาสร้างบ้านเรือนของตนเอง แล้วก็ค่อยๆละเลยพระวิหารของพระเจ้า ภายหลังชาวยิวก็เลยไม่สนใจที่จะขออนุญาตสร้างพระวิหารต่อไป พวกเขาเห็นแก่ตัว ทำให้พระเจ้าทรงเศร้าพระทัยและกริ้วมาก แต่ก็ทรงเตือนพวกเขาอีก โดยตรัสผ่านบรรดาผู้เผยพระวจนะ คราวนี้พระองค์ทรงเลือกฮักกัยและเศคาริยาเป็นผู้เผยพระวจนะ ฮักกัยกล่าวว่า พวกเจ้าได้ละทิ้งพระวิหารของพระเจ้า คิดถึงแต่ความสะดวกสบายส่วนตัว คราวนี้เลิกเสียเวลาและเงินทองของเจ้ากับบ้านเรือนสวยสวยหรูพวกนั้นได้แล้ว เพราะที่พระวิหารของพระเจ้ายังอยู่ในสภาพทรุดโทรม จงออกไปทำงานเดี๋ยวนี้ ชาวยิวรู้สึกละอายใจจึงเริ่มลงมือสร้างพระวิหารอีก แต่ชาวสมาเรียย้อนถามว่าใครสั่งให้พวกเจ้าสร้างพระวิหาร พวกผู้นำตอบว่าเรามาที่นี่ก็เพราะกษัตริย์ไซรัสทรงส่งเรามาดูแลพระวิหารของพระเจ้า พวกสมาเรียจึงส่งสารไปทูลถามกษัตริย์ดาริอัสว่าที่พวกนั้นพูดว่ากษัตริย์ไซรัสทรงอนุญาตให้สร้างพระวิหารขึ้นใหม่ได้แล้วเป็นความจริงหรือไม่พะยะค่ะ ดาริอัสทรงตรวจดูในสมุดบันทึกก็พบคำสั่งของพระราชาไซรัสที่ทรงบันทึกไว้จึงตรัสสั่งว่าเอาล่ะเจ้าพวกสมาเรียเลิกตอแยกับชาวอิสราเอลได้แล้วปล่อยให้พวกเขาทำงานต่อไปไม่อย่างนั้นเราจะลงโทษพวกเจ้าและให้พวกเจ้าจ่ายเงินภาษีที่เจ้าเป็นหนี้เราไปช่วยพวกเขา ชาวยูดาห์จึงสร้างพระวิหารได้สำเร็จ ทุกคนมีความสุขมาก พวกเขาก็ได้ฉลองเทศกาลปัสกาอีกครั้งในพระวิหารหลังใหม่นั้น